ใจที่ไม่ไหลตามโลกคือที่พึ่งแท้ของชีวิต โลกหมุนเร็วเพียงใด ใจเราหมุนเร็วกว่านั้นหรือไม่ โลกเปลี่ยนทุกวัน แต่ใจเราหลงเปลี่ยนไปกับโลกหรือเปล่า ถ้าใจยังวิ่งตามคำชม คำด่า ลาภ ยศ สุข ทุกข์ ชีวิตก็ยังไม่พ้นจากความหวั่นไหว และไม่พบความสงบที่แท้จริง เจริญพร สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุขใจได้ฟังธรรม วันนี้ขอชวนทุกท่านมาพิจารณาธรรมะที่ลึกซึ้งแต่เรียบง่าย คือคำว่า ใจที่ไม่ไหลตามโลกคือที่พึ่งแท้ของชีวิต พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้ว่า โลกธรรมแปดประการเป็นของคู่โลก มีลาภก็ต้องมีเสื่อมลาภ มียศก็ต้องมีเสื่อมยศ มีสุขก็ต้องมีทุกข์ มีสรรเสริญก็ต้องมีนินทา หากใจเราเผลอไหลไปตามสิ่งเหล่านี้ ใจก็จะขึ้นขึ้นลงลง เหมือนใบไม้ที่ลอยตามกระแสน้ำ ไม่ว่าจะลอยไปที่ใดก็ไม่เคยเป็นอิสระอย่างแท้จริง ใจที่ไม่ไหลตามโลกไม่ใช่ใจที่หนีโลก แต่คือใจที่รู้ทันโลกและวางโลกลงในใจ เมื่อมีสิ่งดีเข้ามา ใจก็รู้ว่าไม่เที่ยง เมื่อมีสิ่งร้ายผ่านเข้ามา ใจก็รู้ว่าไม่นานก็ผ่านไป ใจเช่นนี้จึงไม่หวั่นไหว ไม่ทุกข์ซ้ำซ้อน และไม่สร้างบาดแผลเพิ่มให้กับตนเอง พระพุทธเจ้าทรงชี้ให้เห็นว่า ที่พึ่งภายนอกไม่มั่นคง ทรัพย์สินอาจหาย คนรักอาจจาก ชื่อเสียงอาจเสื่อม แต่ที่พึ่งภายในคือสติและปัญญา เมื่อมีสติใจจะไม่หลง เมื่อมีปัญญาใจจะไม่ถูกโลกหลอก นี่แหละคือที่พึ่งแท้ที่ไม่มีใครแย่งไปได้ เมื่อใจไม่ไหลตามโลก ความสุขจะไม่ต้องรอเงื่อนไข ไม่ต้องรอให้มีมาก ไม่ต้องรอให้สมบูรณ์ เพียงรู้จักพอ รู้จักวาง และรู้จักอยู่กับปัจจุบัน ชีวิตก็จะเบา ใจก็จะสงบ และความสุขจะค่อยๆงอกงามจากภายในอย่างเงียบงัน และเมื่อใจเริ่มตั้งมั่นไม่ไหลตามโลก เราจะค่อยๆมองเห็นความจริงของชีวิตชัดเจนยิ่งขึ้น เห็นว่าความทุกข์จำนวนมากไม่ได้เกิดจากเหตุการณ์ภายนอก แต่เกิดจากใจที่ยึด ใจที่คาดหวัง และใจที่ไม่ยอมรับความจริง เมื่อรู้เท่าทันตรงนี้ ใจก็จะเริ่มคลายออกอย่างอ่อนโยน พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เราฝึกใจด้วยสติ สติคือการรู้ตัวอยู่เสมอว่า ใจกำลังคิดอะไร รู้สึกอย่างไร เมื่อความโกรธเกิดก็รู้ว่าโกรธ ไม่ต้องด่าตัวเอง เมื่อความโลภเกิดก็รู้ว่าโลภไม่ต้องกดข่ม เพียงรู้ทัน ใจก็ไม่ถูกอารมณ์พาไหลไปไกล เหมือนคนยืนอยู่ริมฝั่ง มองกระแสน้ำไหลผ่านโดยไม่ต้องกระโดดลงไป ใจที่ไม่ไหลตามโลกจะเริ่มมีเมตตาต่อตนเองและผู้อื่น ไม่เร่งรัดชีวิต ไม่เปรียบเทียบกับใคร ไม่เอาความสำเร็จของคนอื่นมาทำร้ายหัวใจตนเอง เมื่อพลาดก็เรียนรู้ เมื่อสำเร็จก็ไม่หลง ใจเช่นนี้จึงอยู่กับโลกได้อย่างสงบ แม้โลกจะวุ่นวายเพียงใด ในวันที่โลกไม่เป็นดั่งใจ ใจที่ฝึกดีแล้วจะไม่แตกสลาย เพราะรู้ว่าทุกสิ่งเป็นไปตามเหตุปัจจัย เกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไปเป็นธรรมดา เมื่อไม่ฝืนธรรมชาติของชีวิต ใจก็จะไม่ทุกข์เกินความจำเป็น การฝึกใจไม่ไหลตามโลกไม่ใช่เรื่องไกลตัว เริ่มได้จากเรื่องเล็กๆในชีวิตประจำวัน รู้เท่าทันอารมณ์ก่อนพูด ก่อนคิด ก่อนตัดสินใจ หายใจลึกๆเมื่อใจร้อน ยิ้มให้ตัวเองเมื่อใจอ่อนล้า เพียงเท่านี้ก็เป็นการเดินตามทางที่พระพุทธเจ้าทรงวางไว้แล้ว เมื่อใจเป็นที่พึ่งของตนเองได้ เราจะไม่หวาดกลัวต่อความเปลี่ยนแปลง ไม่หวั่นไหวต่อเสียงของโลก และไม่หลงทางในกระแสชีวิต เพราะไม่ว่าโลกจะพาเราไปเจออะไร เรายังมีใจที่ตั้งมั่นเป็นบ้านที่ปลอดภัยเสมอ
และเมื่อเราฝึกใจต่อเนื่องไปเรื่อยๆ ใจจะเริ่มนิ่งขึ้นโดยไม่ต้องฝืน ไม่ต้องพยายามทำให้สงบ แต่ความสงบจะเกิดเอง เพราะใจไม่ถูกลากไปด้วยความคิดฟุ้งซ่านเหมือนเดิม นี่คือผลของการมีสติที่ค่อยๆเติบโตในชีวิตประจำวัน พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า ผู้มีสติย่อมไม่ประมาท เมื่อไม่ประมาท ใจจะไม่เผลอสร้างเหตุแห่งทุกข์ใหม่ คำพูดจะนุ่มนวลขึ้น การกระทำจะรอบคอบขึ้น แม้เผชิญตัณหา ใจก็ยังมีที่ยืน ไม่ล้มทั้งยืน ไม่แตกสลายกลางทาง ใจที่ไม่ไหลตามโลก จะรู้จักหยุด หยุดคิดซ้ำในเรื่องเดิม หยุดแบกอดีตที่แก้ไขไม่ได้ หยุดกังวลอนาคตที่ยังมาไม่ถึง เมื่อหยุดได้ ใจจะกลับมาอยู่กับลมหายใจตรงหน้า และพบว่าความสุขเล็กๆ ยังมีอยู่เสมอในปัจจุบันขณะ หลายคนแสวงหาที่พึ่งจากภายนอก แต่ลืมสร้างที่พึ่งให้ใจตนเอง เมื่อโลกเปลี่ยน ใจก็สั่น เมื่อคนเปลี่ยน ใจก็ทุกข์ แต่หากใจตั้งมั่นอยู่ในธรรม ไม่ว่าโลกจะเปลี่ยนอย่างไร ใจก็ยังไม่หลงทาง ใจที่ฝึกดีแล้วจะไม่ตัดสินใครง่ายๆ เพราะเข้าใจว่าทุกคนล้วนกำลังต่อสู้กับเรื่องของตนเอง ความเมตตาจึงเกิดขึ้นโดยไม่ต้องบังคับ ไม่ใช่เพราะเขาดี แต่เพราะใจเราไม่อยากแบกความโกรธ นี่คืออิสระที่เกิดจากการไม่ไหลตามอารมณ์โลก เมื่อถึงวันที่ต้องเผชิญความสูญเสีย ใจที่มีธรรมเป็นที่พึ่งจะโศกเศร้าอย่างมีสติ เสียใจได้ ร้องไห้ได้ แต่ไม่จมอยู่กับความทุกข์ เพราะรู้ว่าทุกการพบต้องมีการจาก นี่คือความเข้าใจชีวิตตามความเป็นจริง ซึ่งพระพุทธเจ้าทรงเมตตาสอนเราไว้ การมีชีวิตที่ไม่ไหลตามโลก ไม่ได้ทำให้เราเฉยชา แต่ทำให้เราชัดเจนในสิ่งที่ควรทำ ทำดีโดยไม่หวังคำชม ละชั่วโดยไม่ต้องกลัวคำตำหนิ และดำรงชีวิตด้วยใจที่เบาและตรงต่อธรรม และเมื่อใจได้สัมผัสรสของความสงบที่แท้จริง เราจะเริ่มเข้าใจว่า ความสุขไม่จำเป็นต้องดัง ไม่ต้องอวด ไม่ต้องแข่งขัน และไม่ต้องแย่งชิง เพียงใจที่รู้จักพอ รู้จักวาง ก็สามารถยิ้มได้แม้ในวันที่โลกไม่สมบูรณ์ พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า ผู้ใดชนะใจตนเองได้ ผู้นั้นเป็นผู้ชนะที่ประเสริฐที่สุด เพราะศัตรูภายนอกยังพอหลีกเลี่ยงได้ แต่ศัตรูในใจคือความหลง ความโกรธ ความยึดติด หากไม่รู้ทันก็จะทำร้ายเราได้ตลอดเวลา การฝึกใจไม่ไหลตามโลกจึงเป็นชัยชนะที่ยั่งยืนที่สุด เมื่อใจไม่หวั่นไหวตามกระแส เราจะเริ่มฟังโลกด้วยความเข้าใจ ไม่ใช่อารมณ์ เห็นความแตกต่างโดยไม่แตกแยก เห็นความไม่สมบูรณ์โดยไม่ต่อต้าน ใจจะอ่อนโยนขึ้นแต่ไม่อ่อนแอ หนักแน่นขึ้นแต่ไม่แข็งกระด้าง ชีวิตที่มีธรรมเป็นเข็มทิศ จะไม่หลงทางแม้ยามมืดมน เพราะมีสติเป็นแสงสว่าง มีปัญญาเป็นดวงตา และมีเมตตาเป็นพลังหล่อเลี้ยงหัวใจ นี่คือชีวิตที่เดินอยู่ในโลก แต่ไม่ถูกโลกครอบงำ หากวันนี้คุณผู้ฟังกำลังเหนื่อย ขอให้หยุดฟังเสียงโลกสักครู่ แล้วหันกลับมาฟังเสียงใจของตนเอง หายใจลึกๆอย่างรู้ตัว ปล่อยความวุ่นวายให้ผ่านไปเหมือนเมฆบนฟ้า แล้วท่านจะพบว่า ความสงบไม่ได้หายไปไหน เพียงรอให้เราไม่ไหลตามโลกเท่านั้นเอง
และหากวันใดใจเผลอไหลไปตามโลกอีกครั้ง ก็ไม่ต้องโทษตนเอง ไม่ต้องท้อถอย เพียงรู้ทันว่าใจเผลอ เท่านี้ก็กลับมาได้แล้ว ธรรมะไม่เคยตัดสินใคร มีแต่คอยชี้ทางให้เรากลับมาหาความสงบเสมอ การฝึกใจตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ไม่ใช่การทำให้ชีวิตสมบูรณ์แบบ แต่คือการทำให้ใจรับความไม่สมบูรณ์ได้ เมื่อใจรับได้ ทุกข์ก็เบาลง เมื่อใจวางได้ ชีวิตก็โปร่งโล่งขึ้นทันที โลกจะยังคงหมุนต่อไป ผู้คนยังคงรัก ชัง ได้ เสีย แต่ใจที่มีธรรมเป็นหลัก จะไม่หลงดีใจเกินไป และไม่จมเสียใจนานเกินควร เพราะเข้าใจตามความจริงว่า ทุกอย่างเกิดขึ้นเพราะเหตุ และดับไปเพราะหมดเหตุ ขอให้ธรรมะในวันนี้เป็นเหมือนหยดน้ำใสที่หล่อเลี้ยงหัวใจ ในวันที่แห้งแล้ง ให้ใจไม่เหี่ยวเฉา ในวันที่วุ่นวาย ให้ใจไม่หลงทาง และในวันที่อ่อนล้า ให้ใจมีแรงยืนขึ้นใหม่ ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่าน รักษาใจให้นิ่ง อ่อนโยน และมีสติ ไม่ปล่อยให้โลกภายนอกมาครอบงำโลกภายใน ดำเนินชีวิตด้วยความเข้าใจ เมตตา และปัญญา แล้วท่านจะพบว่า ความสงบไม่ได้อยู่ไกล แต่อยู่ที่ใจซึ่งไม่ไหลตามโลกของเรานี่เอง และสุดท้ายนี้ ขอให้ทุกถ้อยคำของธรรมะในวันนี้ ไม่เพียงผ่านหู แต่ค่อยๆซึมลงสู่ใจ ไม่ต้องจำทั้งหมด ไม่ต้องเข้าใจทุกประโยค เพียงเก็บไว้สักประโยคหนึ่ง ในวันที่ใจเริ่มไหว ในวันที่โลกเริ่มดึงแรง ประโยคนั้นจะกลายเป็นเชือกเส้นเล็กๆ ที่ช่วยดึงใจเรากลับมายืนอย่างมั่นคงอีกครั้ง จำไว้ว่าชีวิตไม่ต้องชนะใคร ไม่ต้องเร็วกว่าใคร ไม่ต้องเหมือนใคร ขอเพียงไม่แพ้ใจตนเองในวันที่อ่อนล้า ขอเพียงไม่ปล่อยใจไหลไปกับกระแสโลกจนหลงทาง เท่านี้ชีวิตก็ถือว่าเดินมาถูกทางแล้ว ใจที่ไม่ไหลตามโลก คือใจที่รู้จักหยุดในวันที่ควรหยุด รู้จักพอในวันที่โลกสอนให้โลภ รู้จักวางในวันที่โลกสอนให้แย่ง และรู้จักสงบในวันที่โลกเต็มไปด้วยความวุ่นวาย นี่คือหัวใจของการดำรงชีวิตตามรอยพระพุทธเจ้าอย่างแท้จริง ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่าน ตื่นขึ้นมาในแต่ละวันด้วยใจที่เบา ใช้ชีวิตด้วยสติในทุกย่างก้าว และเข้านอนด้วยใจที่ไม่ค้างคา หากทำได้เช่นนี้ ไม่ว่าวันนั้นจะดีหรือร้าย ใจก็จะไม่หลงและไม่ทุกข์เกินความจำเป็น
และก่อนจากกันในวันนี้ ขอฝากธรรมะอีกเล็กน้อยไว้เป็นแสงนำทางใจ เมื่อใดที่โลกส่งเสียงดังเกินไป ขอให้เรากลับมาฟังเสียงลมหายใจของตนเอง ลมหายใจที่เข้า ลมหายใจที่ออก คือเครื่องเตือนใจว่า เรายังมีปัจจุบันให้พึ่งพาเสมอ อย่ากลัววันที่ใจอ่อน เพราะความอ่อนนั่นเองจะสอนให้เรารู้จักอ่อนโยน อย่ากลัววันที่ชีวิตช้า เพราะความช้านั่นเองจะทำให้เราเห็นรายละเอียดของความสุข และอย่ากลัววันที่โลกไม่เป็นดั่งใจ เพราะวันนั้นธรรมะจะทำหน้าที่ของมันอย่างเต็มที่ พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เราอยู่กับความจริง ไม่หนีสุข ไม่หนีทุกข์ แต่เรียนรู้จักมันด้วยใจที่ตั้งมั่น เมื่อใจไม่ไหลตามโลก สุขก็ไม่ทำให้หลง ทุกข์ก็ไม่ทำให้พัง ใจจะยืนอยู่ตรงกลางอย่างสงบและงดงาม ขอให้ทุกท่านจดจำไว้ว่า สิ่งที่ทำให้ชีวิตหนักไม่ใช่โลก แต่คือใจที่แบกโลกไว้มากเกินไป เมื่อใดที่เราวางลงได้แม้เพียงเล็กน้อย ชีวิตก็จะเบาขึ้นทันที และความสงบจะค่อยๆแทรกซึมเข้ามาโดยไม่ต้องเชิญ ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านนำธรรมะนี้ไปใช้ในชีวิตจริง ใช้กับการทำงาน การใช้ชีวิตและความสัมพันธ์ ใช้สติแทนอารมณ์ ใช้ปัญญาแทนความด่วนตัดสิน และใช้เมตตาแทนการเอาชนะ แล้วโลกใบเดิมนี้จะไม่สามารถทำร้ายใจท่านได้เหมือนเดิม ในท้ายที่สุดอย่างแท้จริงนี้ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย ปกปักรักษาใจของทุกท่าน ให้ตั้งมั่นในความไม่ประมาท ให้เบิกบานในความพอเพียง และให้ดำรงชีวิตอยู่ในโลกนี้ ด้วยใจที่ไม่ไหลตามโลก ซึ่งเป็นที่พึ่งแท้ ที่ปลอดภัย และงดงามที่สุดของชีวิต สรุปธรรมะในวันนี้คือ โลกภายนอกไม่เคยหยุดเปลี่ยน แต่ใจเราฝึกให้หยุดไหลได้ เมื่อใจมีสติ มีปัญญาและรู้จักวาง ชีวิตจะไม่ถูกโลกครอบงำ ความสุขจึงไม่ขึ้นอยู่กับลาภ ยศ หรือคำของใคร แต่อยู่ที่ใจที่ตั้งมั่นอยู่ในธรรม ใจที่ไม่ไหลตามโลกนี่เอง คือที่พึ่งแท้ของชีวิตอย่างแท้จริง บัดนี้ขอเชิญคุณผู้ฟังทุกท่าน ตั้งจิตให้สงบ ระลึกถึงคุณพระศรีรัตนตรัย อธิษฐานจิตด้วยใจที่อ่อนโยนและตั้งมั่น ขออำนาจคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงคุ้มครองรักษาท่านผู้ฟังทุกท่าน ให้มีสติรู้เท่าทันโลก มีปัญญารู้เท่าทันใจ ให้ใจไม่หวั่นไหวต่อโลกธรรมทั้งปวง ไม่หลงเมื่อได้ ไม่ทุกข์เมื่อเสีย ดำรงชีวิตด้วยความไม่ประมาททุกลมหายใจ ขอให้ทุกท่าน มีใจที่สงบเป็นที่พึ่ง มีเมตตาเป็นพลัง มีปัญญาเป็นแสงสว่างนำทางชีวิต แม้โลกจะผันผวนเพียงใด ใจก็ยังตั้งมั่น เบาสบาย และเป็นอิสระ ขอความสุข ความสงบ ความเจริญในธรรม จงบังเกิดแก่ท่านผู้ฟังทุกท่านและครอบครัว ประสบแต่สิ่งอันเป็นมงคลในชีวิต ปราศจากทุกโศกโรคภัยทั้งปวง และมีใจที่ไม่ไหลตามโลก เป็นที่พึ่งแท้ของตนเองตลอดไป เจริญพร